กราบสวัสดีครูบาอาจารย์ครับผมทุกพิกัดของโลกทุกแกนโลกทุกมุมโลกครับผม วันนี้ก็ จะ มายามหนูเนาะ มากู้กับ ยามหนูครับหมายป่าอ้อยครับผม บรรยากาศเช้านี้ก็ เช้านี้ก็ ประมาณนี้ทำไมต้องมีเดือน ทำไมต้องมีพระอาทิตย์ เดี๋ยวฝากคำถามนี้ไว้นิดนึง ครับผมบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับผม เจอลุงเจอลุง ไปไหนแล้วนะ บรรยากาศเช้านี้ก็ประมาณนี้ครับผม นี่คลองครับหมายใกล้คลอง ครับผม หมายใกล้คลอง ทำไมต้องมีดวงจันทร์ ทำไมต้องมีดวงอาทิตย์ กำลังขึ้นครับผม หมายคลองครับ ใกล้ๆคลองครับผม บรรยากาศเช้านี้สดชื่นอากาศเย็นๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อ่า ขอหนูเจ้าที่เจ้าทางแถวนี้ไว้แล้ววันนี้มาเอา สักห้าโล จะได้บบูดี ครับผมไปครับ เดินทางเข้าหมายครับ วันนี้ก็จะใช้เหยื่อ ข้าวเปลือกลำขนมปังและเหยื่อตกปลาที่ผมหมัก เนาะแต่ยังไม่ได้ใช้ชิป มาฟิดกับลูกยอ เนาะครับผม ยังไม่ได้ใช้ตัวนี้ อันนี้ก็ผสมคลุกเคล้าเข้ากัน เออลืมไปบักสองเท้าน้ำครับผม ผมผสมเข้าไปเอาครับ เข้าหมายครับ ดูจะมีลุ้นมีใหญ่ไหม ที่ผมเข้าไปก็ มันก็จะ มีแต่ รอยขี้หนูไม่ค่อยใหญ่ครับผมโอเคครับเข้าหมายครับผม เมื่อกี้ก็เจอเต้าถิ่นอยู่สามตัวดีนะมันยังไม่มากวนครับผมมันหมายนี้ใกล้บ้านเลยครับผม ดูหลังแรกครับผม เมื่อกี้อีกหลังนึงไม่ดับ แม่น่าจะได้รอย รอยเขามาแทะกินอยู่ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย ไม่ลั่นครับ หลังแรกยังไม่ลั่น ดูหลังนี้ครับผม ในป่าอ้อยครับ โอ้โหรอยกัดแบบเละมากเลยครับผม ดูเละมากเลย นู่นรอยอุจจาระเขา ดักไว้ตรงนี้ ลั่นไม่ติดครับผมเนี่ย กินยังไงลั่นไม่ติด ว้าว แสดงตัวเมื่อกี้นี่เซียนเซียนมากครับผม น่าจะจบ จบชั้นระดับสูงแน่ <laughs> โอเคครับลุ้นต่อไปครับจะกี่แต้มวันนี้ จะห้าวหรือจะแห้ว การดักในป่าอ้อยนี่เนาะจะเป็นการเดาใจกันยากครับยิ่งรกๆอย่างนี้นะครับผม โอ้โห ยากครับ หมายนี้ก็ค่อนข้างยากครับผมไม่รู้จะได้แต้มหรือเปล่า ยังไม่ลั่นเลย ปกติเขาจะชอบเหยื่อสุดนี้มาก เนาะแต่ การกินอ้อยเขา จะกินแต่ข้างบนข้างบน อ้อยมันจะพาดขึ้นอยู่อย่างนี้ครับผมเนี่ย นี่ล้ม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 มาประมาณนี้อย่างนี้ครับ เนาะ จะไม่ค่อยลงล่างเลยครับ เนี่ย มาครึ่งทางแล้วยังไม่เห็นแต้มเลยครับผมปกติต้องลั่นแล้วครับ วันนี้จะแห้วไหมเนี่ย <laughs> เพื่อนๆครับ ดักไว้นี่ครับผม นี่รอยผมดักไว้นี่ผมคุยดินดักนี่ เรากินข้าวเปลือกด้วยครับ ไม่รู้จะไปตรงไหน ตัวนี้เอา เชือกมัดไม่ค่อยแน่นดีด้วย เห็นแล้วครับไม่รู้หนูจะได้ไหม เห็นแล้วครับ อุ้ย อุ้ย เหี้ยวครับดินมานี่ ดินมานี่หลุด หลุดครับผมโอ้ยทางหนูดีด้วยครับตัวนี้ หลุด น่าจะติดขาแหละ นี่ก็ติดหางครับผมหลุดเลย อือหือทางสวยด้วยครับเนี่ย อือหือ เหี้ยวตัวนี้ ดูเวลาถ้าเขาได้ขย้ำเหยื่อนะครับเนี่ย ฝาเครื่องดื่มเรียบร้อยฝาเครื่องดื่มแบนหมดเลยครับเนี่ย นี่แต่ถ้า เหยื่ออีกตัวหนึ่งนี่จะ กัดเลี่ยมหมดเลยครับเนี่ย แต่เหยื่อตัวนั้นโอ้โหมันใส่ยากครับเดี๋ยวผมจะลอง พลิกแพลงทำยังไงให้มัน กินดีแล้วเข้ามากินโดยที่มดไม่กินเนาะ ลองจะทำเป็นน้ำดู มันเป็นผงแล้วไอ้ชิปลูกยอนี่แหละครับ ชิปกับลูกยอนี่แหละ เอาครับมาลุ้นครับโอ้โหน่าเสียดายเนี่ย ดิ้นเยอะด้วยอืม เนี่ย มันมันถ้ามันลงมากับพื้นนี่จะก็จะโอเคหน่อยครับแต่ส่วนมากมันจะขึ้นกิน ตามเนี้ย ตามอ้อยลำอ้อยนี่ครับผม เนาะ อืม เอา เอาเป็นว่าถ้าเหยื่อตัวนี้มาตรงนี้มันยังไม่คุ้นชินเนาะปกติจะใช้ได้ผลดีครับผม ถ้ามันยังไม่คุ้นชินแล้วก็ถือว่าอ่อยนัดหน้าเดี๋ยวมันมากินแล้วมันจะติดใจเอง นัดหน้ามาซ้ำใหม่ครับผมถ้าเราไม่ค่อยได้ตัวเนาะ อีกไม่กี่หลังครับทางนี้ครับเดี๋ยวไปดูฟ้าลั่นฟ้าผ่ากันต่อ ลั่นฝีไม่รู้กี่หลังแล้วครับเนี่ย อันนี้ก็ลอย ใสใหญ่เลย นี่ฟรีดูเอาข้าวไปเกล็ดกิน นี่ เราจะละตัวใหญ่และตัวงามเนี่ย ลั่นฟรีครับเนี่ย นี่เลยกินข้าว ที่เราหมักเหยื่อไว้เนาะ อือหือไหนครับ เจอตัวแล้วครับได้แล้วครับเห็นแล้วครับนี่ ติดขาครับผมนี่ เรียบร้อยครับผมสวยๆเลยหนูน่าจะประมาณไซส์นี้แหละครับเยอะ เนี่ย เรามาลากกลางคืนไม่ได้ครับมันรกเกิน โอเคครับเดี๋ยวเอาหนูก่อนนะครับผม ไม่แห้วไม่แห้วแล้วครับไม่แห้วแล้วครับหนึ่งแต้มแล้ว เดี๋ยวดูต่อไปครับผม ตรงนี้ก็รอยกัดอ้อยสวยครับ ตรงนู้น นี่เขาเลื่อนที่ดักผมมา ไม่ติดครับนู่นก็สวยครับ รอยกัดอ้อย เดาใจยากครับป่าอ้อยเนี่ย เหยื่อก็ลองมาหลายตัวแล้ว บางที่บางหมายก็จะกินไม่เหมือนกัน เนาะ แต่ตัวนี้หนูหนูใหญ่จะชอบเหยื่อตัวนี้ แต่ดูแล้ว อ่าอุจจาระมันไม่ค่อยเยอะครับผม อุจจาระหนูใหญ่เนาะมีแต่หนูรุ่นรุ่นสวยๆ รุ่นหนุ่มรุ่นสาวโอเคครับผม เดี๋ยวลุ้นต่อไปครับผมเกือบจะท้ายสุดแต่ไม่สุด ดักไว้ไม่กี่หลัง เนาะ เดี๋ยวดูครับโอ้โหติดตัวใหญ่ด้วยครับสวยด้วยครับ โอ้โหสวย สวยงามครับผมนี่ เรียบร้อยขอเก็บหนูก่อนนะครับ ตัวใหญ่ด้วย สวย เก็บหนูก่อนนะครับผม แต่ ครับผมออกมาจากป่าอ้อยแล้วครับผม แต่ก็จะเข้าป่าอ้อยอีก ตรงนู้นฟ้าผ่าไว้ตรงนู้น ครับผมเดี๋ยวมา ลุ้นกันต่อครับผม อันนั้นเห็นขุยอยู่ดักใกล้ๆขุย เหลือไม่กี่หลังเอง ดักใกล้ๆมืดไม่รู้จะโดนหรือเปล่าครับผม เนาะตอนนี้ก็ ตะเวนก็ขึ้นแล้วครับ เนาะบรรยากาศก็ นู้นก็ ป่าข้าวโพด นี่ก็ป่ามันครับผมนี่ก็อ้อยครับผม เนาะ อ้อยหวานน้ำตาลสดครับผม ไปครับ ดูกันต่อ ตัวนี้ลั่นครับ เอาผ่าลั่นไม่ทำงาน ไม่ติด แต่ตรงนี้ ติดครับผม นี่ มาเข้าบักแอลยังไงไม่รู้ครับนี่ สวยๆครับ สวยๆนี่ติด ครับผม โอเคครับ ได้หมานแล้วครับ ได้จับหางแล้วพี่น้องแทบเห็นตัวแล้วครับผมเห็นตัวแล้วครับ ดูคาดจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่กินอ้อยสูงๆ ผมดักไว้บนเลยนะครับ ห่างขุยเมื่อกี้ขุยอยู่ทางหลังผมนี่ครับ วังหันขุยอยู่ทางหลังครับผม นะครับเห็นแวบๆแล้วดำเมื่อมเลยครับโอ้โหโอ้โห บิ๊กไซส์เลยครับผม โอ้ยแผงใหญ่ครับ นี่เพื่อผมถ่ายไป อี พี สั้นๆมันเห็นไหมรอยหนูท้องขาว น้อยมันจะมากิน อุจจาระที่ผมถ่ายไป อี พี สั้นๆนะครับ ผมดักไว้บนนี้ เห็นแวบๆแวบๆอยู่ไหน เอา อยู่ตรงนั้นเอง โดนแต้หูเขาแล้วครับผม โดนหมักแต้หูหมักฟางล่ำเพิ่นน่ะ โอ้โหแผงสวยครับผม แผงไซสวยครับ แผงไซสวยครับผมหมาน โอเคครับได้ผล ถ้ามันเข้าอย่างนี้ก็โอเคเราไม่แห้วครับผมได้จับหามทำน้ำพริกแล้วครับ แซ่บ เดี๋ยวจะทำ แกงกะทิให้กินนะครับสักวันเดี๋ยวจะ อ่าวันเวลาว่างเดี๋ยวผมจะทำแกงกะทิหนู ครับผมให้กินแซ่บๆเหมือนคล้ายแกงป่าครับผม ปรับประยุกต์เอาครับมีศาสตร์และศิลป์เหมือนกัน ไม่แห้วนะครับวันนี้ไม่แห้ว ไม่นึกว่าจะมีไอ้แผงก็มีครับผม แซ่บ เนาะผมยังประทับใจรอยนี้อยู่เนี่ย ตัวใหญ่มันขึ้นมากินครับเนี่ย ลั่นไปตรงนู้นน่ะจะได้ มันก็ลอยหมาคุยทุกวัน ขอเก็บหนูครับติด ติดอีนีบ เนาะฟ้าผ่า ฟ้าลั่นครับผมนะครับ ขอเก็บหนูก่อนนะครับ อันนี้ ติดท้องขาวครับผม เอ๊ะขุยก็ไม่ได้ไม่ใช่ขุยท้องขาวนะครับเนี่ย รอยอุจจาระเขาก็ใหญ่อยู่ ติดท้องขาวครับ นี่ ติดท้องขาว โอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปแต้มกันนะครับผมว่ากี่แต้ม ผมเห็นเครือไอ้นี่อยู่ครับเนี่ย นี่ เหมือนเป็นเครือมันอะไรสักอย่างครับนี่ น่าจะหมดอายุแล้ว ครับผมแล้วก็เห็นลูกนี่ นี่ร่วง นี่มันอะไรครับเนี่ย นี่ ลูกเขาร่วงแล้วนี่ นี่ มันอะไรครับเนี่ย ถามผู้รู้เชี่ยวชาญหน่อยครับผม ซอยตอกไปเนี่ย มาเอียง นี่ใบจะเป็นอย่างนี้ นี่เครือเขาจะยาวอย่างนี้ครับผม โอเคครับวันนี้ไม่ไม่แห้วครับ ไม่แห้วครับเดี๋ยวไปสรุปแต้มกันแซ่บ สรุปแต้มครับผม ห้าแต้มครับไม่แห้วครับไม่แห้ว ก็จะดักยากนิดนึงในป่าอ้อยนะ ดังบางป่าอ้อยก็ประสบความสำเร็จครับผม นี่ห้าแต้มครับผม ก็จะดักยากนิดนึง ทำป่าอ้อยเนาะครับผม ก็บางที่ก็เหยื่อตัวนี้ก็จะเข้าดีครับผม เนาะ มัน ตรงนี้ป่าอ้อยตรงนี้จะดักยากตรงที่ มันเราเอาที่ดักขึ้นไปไม่ค่อยได้ มันจะขึ้นกิน ตามกิ่งล้มๆล้มๆของอ้อยนะครับผม เนาะ ก็ เดี๋ยวค่อยมาหาวิธีใหม่ แต่เราก็พยายามดักให้ตรงจุด จุดที่มันอยู่ มองที่มันหากินข้างล่างเพื่อมันจะมองเห็นเนาะ มันขึ้นห้อมันแล้วมันก็ได้เบิ่งเห็นว่าท่านเถาะ มันไม่ได้อยู่พื้นราบว่าท่านเถาะ โอเคครับผม เดี๋ยวให้วันสองวันถ้าเขาไม่ตัดเดี๋ยวมาซ้ำครับผมเพราะมันเดี๋ยวมันกิน มันจะเข้าเหยื่อแล้วมันก็จะกินเหยื่อเราไปดักที่จุดเดิมจะง่ายขึ้นครับผม เหมือนตกปลาตกปลาก็ต้องอ่อยเหยื่อธรรมชาติครับ หมายนี้ผ่านไปมาผ่านไปมานึกว่าจะไม่ค่อยมีดูหน้าฝนก็ไม่เห็นรอย รู้สึกจะมีเยอะเดี๋ยวจะเดินตัดตัดเข้าดูตามล็อกครับผม ก็ถ้ายังเจ้าของไร่ยังไม่ตัดอ้อยง่ายก็จะ ได้ดักหมดเลย อ้อยล้มหมายสวยครับหมายนี้หนูมีครับผมโอเคครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ คือช่องเก่าผมก็ เนาะ ปิดไปแล้วครับผม โดนปิดกั้นไปแล้วครับเกม เนาะผมก็เลยมาทำช่องใหม่ ก็เราหาอยู่หากินตามวิถีชาวบ้านเราอย่างนี้แหละครับเนี่ย นี่ผมไม่รู้ว่าผิดพลาดประการใดเนาะ แต่เราก็ หากินตามวิถีชนบทเราแบบนี้เนาะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลุย เพื่อนๆนะๆที่เห็นผมถามถ่ายมาหลายคนว่าผมหายไปไหนเนาะก็ผมยังทำอยู่ครับยังเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆครับผม เอ่อ ยังทำการแสดงอยู่ ถ้ามีคนแสดงก็ต้องมีคนดูครับผม โอเคนะครับผม ฝากติดตามช่อง นี้ด้วย ชื่อก็เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือนายพลนายพล จอมทัพเผ่าพันธุ์ เพิ่มมาอีกสองตัว นะครับ จากตัวหนึ่งก็เป็นสองอีกสองตัว บวกกันก็เป็นสามนายพลจอมทัพครับผม โอเคครับผม เอ่อท่านใดสนใจงานไม้งานอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับผม Facebook ก็นายพลจอมทัพสิงห์ศรีครับผม โอเคครับ TikTok ก็นายพลจอมทัพครับผม ก็โอเค ที่ดักก็ หลายหลัง ดักกับเกือบหมด อาวุธยังไม่เอามาหมดครับผมอาวุธที่บ้านนี่เนาะ อาวุธทำมาหากินของเราเนาะ โอเคครับผม ก็อันนี้ก็ ตั้งแต่มาอยู่บ้านใหม่ๆนั่นแหละครับนี่ ลองประดิษฐ์ประดอยเห็นนะนะประดิษฐ์ประดอยดูก็ทำดูครับผม นี่ก้านล่มที่ใช้แล้วมาทำครับผม นี่ ใช้มาสิบ ยี่สิบปีแล้วครับผม นี่ก็เกือกม้าครับผม อันนี้ไม่ได้เอาลวดมาลวดจะดักยาก มันไม่ค่อยมีทาง หนูป่าอ้อยไม่มีทาง มันจะไปทั่วมั่วทั่วหมดครับผม อ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวกลับบ้านครับผม ไปทำกับข้าว เดี๋ยวเมนูเด็ดๆ เดี๋ยววันไหนผมเบางานว่างงานแล้วผมจะ มาทำให้ดูนะครับผม อืม เนาะ ไงก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับผมนายพลจอมทัพ ครับผม แซ่บคือเอาครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บาย